แอมแอมสวัสดีครับผมสวัสดีเพื่อนๆชาว Summoners War ที่น่ารักทุกท่านด้วยนะฮะตอนนี้ผมเช่นเคยครับในวันนะจ๊ะก็วันนี้จะมาพูดถึงเกี่ยวกับตัวละครนะครับผมที่เป็น monster collab เข้ามาว่าเอ้ยตัวไหนมันน่าปั้นยังไงบ้างนะครับแล้วก็แต่ละตัวเนี่ย skill เป็นจังไหนแน่เด้อวันนี้เราจะมาพูดถึงเกี่ยวกับเรื่องของ monster collab นะฮะทั้งหมดเลยนะครับผมมาเริ่มกันนะครับจริงๆเนี่ยตัวละครเนี่ยเข้ามาทั้งหมดนะครับผมห้าตัวละครด้วยกันนะครับเพื่อนๆก็จะเป็น monster เอ่อสี่ดาวกับห้าดาวคละคละกันไปนะครับผมประมาณนั้นซึ่งส่วนตัวผมเองเนี่ยผมชอบนะเกี่ยวกับการ collab นะครับผมรอบนี้มากๆนะฮะเข้ามาทั้งหมดเอ่อห้าตัวนะทุกคนแต่ว่าอีกตัวหนึ่งเป็นตัวแจกก็คือตัวของสุคุนะมือนั่นเองนะฮะโอเคเดี๋ยวเรามาเริ่มที่ตัวของ เอ่อโนบาระก่อนนะครับผมอ่ะตัวโนบาระนะครับว่าตัวของโนบาระเองอ่ะธาตุไหนที่มันเก่งอะไรยังไงบ้างนะครับผมอ่ะ โนบาระไฟเนี่ยจริงๆต้องบอกก่อนว่า skill เองก็ไม่ได้แย่นะตระกูลโนบาระ skill หนึ่งเนี่ยเหมือนกันหมดเลยก็คือเป็นการตีนะครับแล้วก็เหมือนคล้ายๆกับว่าห้าม heal เนาะตีแล้วก็ห้าม heal ได้นะครับผมอ่าประมาณนั้นนะครับ skill ที่สองครับเป็นการโจมตีเป้าหมายนะครับผมอ่ะประมาณนี้ตีเป้าหมายแบบนี้นะครับเพื่อนๆนี่ประมาณนี้เป็นการเหมือนกับการตีสุ่มเพื่อนๆอ่ะเป็นการตีเป้าหมายนะอันดับแรกคือมันจะตีตัวที่เราล็อกก่อนนะครับแล้วก็เอ่อตัวที่สองก็คือแบบมันจะเป็นการแบบพวก random random นะครับผมซึ่ง การโจมตีเนี่ยจะมีโอกาสนะครับในการ provoke ศัตรูเนี่ยหนึ่ง turn นะครับผมแล้วก็ในกรณีที่ตัวของเป้าหมายเนี่ยที่มีการ provoke อยู่แล้วนะครับผมก็จะเป็นการเหมือนคล้ายๆกับว่าขยายระยะเวลา provoke เนี่ยหรือเยอะยุเนี่ยจากหนึ่ง turn เนี่ยก็กลายเป็นสอง turn แต่ว่าสูงสุดอยู่แค่สาม turn เท่านั้นนะครับประมาณว่าถ้าตีเป้าหมายซ้ำเนี่ยเออตัวที่มี provoke อยู่แล้วเนี่ยก็จะเป็นการขยายในเรื่องของระยะเวลาของการ provoke นั่นเองนะครับผมอ่าประมาณนั้นละกันเนอะต่อไปครับผมสำหรับตัวของ skill ที่สามครับเป็นการโจมตีศัตรูเป้าหมายสองครั้งนะผมแบบนี้นะฮะ การโจมตีเป้าหมายศัตรูสองครั้ง เรียกว่าตียันหน้ากันเลยทีเดียวเชียว หน้าสั่นกันเลยโอ้โห โหดเกินนะครับเป็นการโจมตีเป้าหมายเอ่อสองครั้งนะผมการโจมตีเนี่ยจะเป็นการสร้างความเสียหายเนี่ยแรงตามเลือดของตัวเราเองนะครับยิ่งเลือดเราเยอะก็ยิ่งตีแรงนะครับผมการโจมตีครั้งแรกเนี่ยจะเป็นการเหมือนคล้ายๆกับเป็นการแจก rebuff ฉลับนะครับสอง turn เนาะแล้วก็การโจมตีครั้งที่สองเนี่ยจะเป็นการ reset เกจคำว่า reset เกจคือเป็นการลดเกจ หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ นั่นแหละนะครับเพื่อนๆอ่ะตีแล้วก็แจกฉลับแล้วก็ลดเกจได้นั่นเองนะครับถามว่าตัวของเอ่อโนบาระธาตุไฟเองอ่ะน่าเล่นไหมผมมองว่าแอบมีความเล่นยากหน่อยแต่ก็ถือว่าเอามาเล่นได้ในกรณีที่แบบเอามาเล่น damage เป้าเดียวถือว่าไม่แย่นะครับผมอ่ะประมาณนั้นละกันโนต่อไปนะผมก็คือตัวของธาตุน้ำนะครับผมอ่ะธาตุน้ำเนี่ยจริงๆต้องบอกก่อนว่าเป็นอีกตัวหนึ่งที่ผมค่อนข้างชอบนะแต่เพียงแค่ว่ามันอาจจะเล่นแอบยากไปนิดนึงนะครับผมอ่ะตระกูลอ่ะโนบาระเนี่ยถ้าเป็นธาตุไฟเนี่ยเป็นสี่ดาวนะครับถ้าเป็นธาตุน้ำเนี่ยเป็นห้าดาวนะครับเพื่อนๆไม่เหมือนกันนะไม่เหมือนกันนะครับผมอ่ะ ตัวบาระของธาตุน้ำนะครับผมอ่ะตระกูลโนบาระเนี่ยเหมือนกันทุกอย่างนะครับผมก็คือ skill หนึ่งเนี่ยก็คือเป็นการตีแล้วก็ห้าม heal ได้เนาะ skill ที่สองเนี่ยเป็น skill ที่ผมมองว่าค่อนข้าง Impact หน่อยนะครับผมก็คือโจมตีศัตรูทุกตัวนะครับมีโอกาส ห้าสิบเปอร์เซ็นต์นะครับที่จะเป็นการบล็อกศัตรูนะครับไม่ให้ได้รับในเรื่องของเอฟเฟกต์อ่าปีกเอ่อ buff ฟ้าหรือพูดที่เราเรียกกันง่ายๆคือ buff ปีกแดงนั่นเองนะครับผมไอ้ buff ปีกแดงเนี่ยอยู่นานถึงสอง turn นะครับแล้วก็ความเสียหายเนี่ยของ skill เนี่ยจะเพิ่มขึ้น สิบเปอร์เซ็นต์ต่อในเรื่องของ buff ฟ้าเอ่อ buff แดงบนหัวศัตรูอารมณ์ประมาณว่ายิ่ง buff แดงเยอะก็ยิ่งตีแรงโอ้โหเท่มากทุกคนดูดิ ก็เปอร์เซ็นต์ที่จะเป็นการแบบบล็อก buff ปีกแดงเนี่ยถือว่าสูงมากนะครับแล้วก็ที่สำคัญไปมากกว่านั้นเลยนะครับก็คือในเรื่องของเอ่อบล็อก buff ได้นะครับก็ทำ damage ได้แรงด้วยนะครับตัวนี้ก็ เอาไปเล่นแบบพวกสายสตรง stun ได้นะผมว่าก็น่าจะเฟี้ยวอยู่นะครับผมอ่ะแล้วก็ต่อมาครับผมสำหรับตัวของ skill ที่สามนะครับเป็นการโจมตีศัตรูทุกตัวสามครั้งครับการโจมตีแต่ละครั้งเนี่ยจะเป็นการสร้างในเรื่องของ buff พิษนะครับสอง turn นะฮะแล้วก็เป็นการบล็อกนะครับอ่า buff ฟ้านะครับผมหรือพูดง่ายๆคือ buff ปีกแดงนั่นเองนะครับก็เป็นอีกตัวหนึ่งที่จะเรียกได้ว่า เก่งพอสมควรเลยนะครับผมอ่ะก็คือเหตุผลนะครับหลักๆว่าทำไมตัวของ skill ที่สามเนี่ยมันถึงผมถึงมองว่าเก่งคือด้วยความที่มัน combo คอมจอยกับ skill ที่สองได้สมมติว่า skill ที่สามเนี่ยถ้าเรานับ buff จริงๆอ่ะเรามันมีทั้งหมดสี่ buff เลยนะเพื่อนๆเออก็ อันดับแรกคือ buff พิษเนาะมัน buff พิษเนี่ยตีสามครั้งใช่ไหมครับตีสามครั้งเสร็จปั๊บเนี่ยมันก็จะแจกพิษด้วยแล้วก็เป็นการบล็อกอ่า buff ปีกแดงด้วยทำให้เหมือนกับว่ามันมันมี buff ฟ้าเยอะเออมันมี buff แดงเยอะพอมี buff แดงเยอะเสร็จปั๊บเนี่ยมัน combo กับ skill ที่สองทำให้ตัวของ skill ของมันเนี่ย damage จะแรงขึ้นด้วยเท่ากับว่าตัวของเอ่อโนบาระธาตุน้ำเนี่ยสามารถที่จะเล่นเป็นสาย damage ได้เลยนะครับผมแต่ไม่มั่นใจว่า skill มันจะแรงแบบถึงขั้นแบบเปี้ยงแล้วก็ตุยได้เลยไหมอันนี้ไม่แน่ใจนะผมอ่ะแต่ว่าด้วย base stat ต่างๆผมมองว่าแอบแอบแอบน้อยไปนิดนึงนะครับผมอ่ะต่อไปครับโนบาระธาตุลมอันนี้เป็น monster ห้าดาวเช่นเดียวกันนะครับอ่ะในตระกูลสามธาตุหลักนะจะมีตัวของธาตุไฟแค่ตัวเดียวนะครับที่เป็นตัวของสีดาวนะแต่ว่าถ้าเป็นตัวของโนบาระธาตุลมเป็นห้าดาวเนาะโนบาระธาตุลมเนี่ยเป็น monster สาย เอช พี นะครับเพื่อนๆเนี่ยเป็น monster สาย เอช พี นะครับอืมประมาณนี้ อ่ะ skill ที่หนึ่งเหมือนกันนะครับผมตีแล้วก็ห้าม heal ได้เนอร์แล้วก็ตัวของ skill ที่สองครับเป็นการโจมตีศัตรูแบบสุ่มอันนี้จะเป็นเหมือนกับตัวของธาตุไฟเนาะทุกคนก็เป็นการโจมตีแบบนี้นะครับแล้วก็ยั่วยุได้ถ้ายั่วยุติดปั๊บเนี่ยเราไปโจมตีเป้าหมายซ้ำเนี่ยก็จะเป็นการเหมือนคล้ายๆกับว่าขยายเอ่อยั่วยุเนี่ยจากหนึ่ง turn กลายเป็นสอง turn นั่นเองนะครับแต่ว่าไคลแม็กของน้องเนี่ยคือ passive skill ครับต่อไปครับมาดูในเรื่องของ skill ที่สามครับ skill ที่สามเป็น skill ที่ดีมากๆนะครับทุกคนก็คือหากมีในเรื่องของอ่า rebuff แดงอยู่บนหัวตัวเราเองเนี่ยนะครับเวลาที่น้องได้ turn เนี่ยน้องก็จะเป็นการเหมือนคล้ายๆกับว่าลดเลือดนะครับผมตัวของเอ่อศัตรูลงไปนั่นเองนะครับผมก็ถือว่าเป็นอีกตัวหนึ่งที่เหมือนกับกระจาย buff แบบมี buff แดงใช่ไหมบนหัวเรานายก็ลดเลือดไปซะอะไรประมาณนี้ครับทำให้ตัวของโนบาระธาตุเอ่อธาตุลมเนี่ยมีความน่าสนใจนะแต่ว่าแอบเล่นยากไปนิดนึงคือมันลดเลือดได้ทุกคนมันลดเลือดศัตรูได้ก็จริงครับแต่ว่าไม่แน่ใจว่ามันทะลุวิวไหมแต่ถ้าทะลุวิวก็ถือว่าโอเคเลยแหละก็เอาประมาณว่ามี buff แดงปั๊บเนี่ยน้องก็คือลบเออแบบลดเลือดไปแบบชิวๆเลยนั่นเองนะครับแต่ว่าผมมองว่าโนบาระเนี่ยแอบเล่นยากนิดนึงนะมัน มันมันแบบต้องมีการปรับ skill ขึ้นมาหน่อยนะครับไม่งั้นคือเล่นยากเลยนะครับผมอ่ะต่อไป โนบาระแสงกันบ้างครับโนบาระแสงผมมองว่า skill โนบาระแสงก็ไม่ได้แบบเฟี้ยวขนาดนั้นนะเพื่อนๆอ่ะต่อไปนะจะให้ดูนะครับ โนบาระเนี่ยก็เหมือนเดิมครับตีแล้วก็ห้ามฮิวได้เนาะเออ skill ที่สองครับเป็นการโจมตีเป้าหมายสามครั้งนะแล้วก็การโจมตีเนี่ยจะเป็นการเหมือนคล้ายๆกับยั่วยุศัตรูนะฮะก็เหมือนเหมือนธาตุไฟครับตีเป้าหมายแบบนี้นะครับแล้วก็ยั่วยุศัตรูนะฮะแล้วก็ถ้าตีซ้ำเนี่ยก็ยั่วยุศัตรูเพิ่มนั่นเองนะครับแต่ว่าไคลแม็กซ์ของน้องเนี่ยคือ skill ที่สามครับเป็นการโจมตีเป้าหมายหนึ่งตัวนะครับผมอ่ะ เป็นการโจมตีเป้าหมายหนึ่งตัวแบบนี้ทุกคน ปึ้งโอ้โหท่าโคตรเท่บอกตรงๆอ่ะอ่ะ โจมตีเป้าหมายหนึ่งตัวนะครับผมโจมตีคนที่ ช่วงระยะเวลาหนึ่ง turn นะครับผมเพื่อสร้างความเสียหายเท่ากับ สี่สิบเปอร์เซ็นต์ ของ เอช พี สูงสุดก็คือประมาณว่าเออตีแล้วก็ทำ damage ได้แรงมากๆนั่นแหละนะครับผมอ่ะหากเป้าหมายเป็นบอสนะครับผมจะเป็นการสร้างความเสียหาย สิบเปอร์เซ็นต์ ของ max เอช พี สูงสุดของบอสนะฮะอารมณ์แบบตีแล้วแบบยิ่งเลือดศัตรูเยอะก็ยิ่งตีแรงอะอารมณ์ประมาณนั้นอะก็ถ้าเป็นบอสเนี่ย สิบเปอร์เซ็นต์ แต่ว่าถ้าเป็นชาวบ้านชาวช่องเนี่ยหรือแบบ monster ทั่วไปเนี่ยก็คือ สี่สิบเปอร์เซ็นต์ นะฮะก็ ง่ายๆครับ skill มันมีแค่นี้แหละ <laughs> แต่ว่าก็ตีแรงอยู่นะครับทุกคนคือหลายคนอาจจะมองว่า สี่สิบเปอร์เซ็นต์ เบานะแต่จริงๆผมมองว่าแรงมากๆนะครับตีทีน่าจะหน้าสั่นอยู่พอสมควรนะครับแรงมากๆนะผมตัวของโนมาระธาตุแสงเนี่ยเป็น monster ห้าดาวนะครับแต่ว่าแอบรู้สึกว่า skill มันไม่ค่อยโดดเด่นเท่าไหร่นะครับอาจจะต้องรอปรับในอนาคตเนาะอืม ต่อไปนะครับผมสำหรับตัวของโนบาระธาตุมืดนะอันนี้เป็น monster ที่เป็นสี่ดาวนะครับทุกคนอ่ะก็มีห้าดาวทั้งหมดเอ่อสามธาตุหลักนะครับน้ำลมแล้วก็แสงนะครับส่วนมืดกับไฟเนี่ยเป็น monster สี่ดาวเนาะอ่ะต่อไปครับเป็นธาตุมืดกันบ้างครับธาตุมืด skill เนี่ยจะเป็นยังไงบ้างเนาะอ่ะ skill ที่หนึ่งเนี่ยก็เป็นเหมือนกันทุกธาตุนะครับทุกคนเนี่ยประมาณนี้ตีปุ๊บห้ามฮิวได้นะครับผม skill ที่สองเนี่ยจะเป็นเหมือนกับตัวของธาตุน้ำทุกคนอ่ะ skill ที่สองเนี่ยจะเป็น feeling คล้ายๆกันกับธาตุน้ำนะฮะก็ประมาณว่าตีนะครับแล้วก็บล็อกในเรื่องของตั้งในเรื่องของ debuff ปีกแดงได้นะครับแล้วก็ถ้ามี buff แดงก็ตีแรงขึ้นนะฮะประมาณนี้นะครับผมอ่าต่อไปครับก็คือตัวของ skill ที่สามนะครับทุกคน skill ที่สามเนี่ยจะเป็นการโจมตีสองครั้งครับการโจมตีแต่ละครั้งเนี่ยจะเป็นการเกราะแตกเนี่ยสาม turn นะครับผมแล้วก็การโจมตีครั้งต่อไปก็จะเป็นการสร้าง damage แรงขึ้นถึง หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ นะฮะประมาณว่าตีเกราะแตกได้นะครับผมเอ้ยเป็นการตีเป้าเดี่ยวทุกคนนะเป็นการโจมตีเป้าเดี่ยวครับครั้งแรกเกราะแตกครั้งที่สองก็ทำ damage แรงขึ้นนั่นเองครับ ก็ถือว่าเป็นอีกตัวหนึ่งที่ ผมมองว่าจะเป็นดับเป็นการเจาะ damage เป้าเดี่ยวที่ไม่ได้แย่เลยครับน่าจะแรงพอสมควรอยู่สำหรับผมผมมองว่าโนบาระเนี่ยสี่ดาวมันดูน่าเล่นกว่าห้าดาวว่ะถ้าให้ tier list นะครับของโนบาระนะผมให้ธาตุน้ำเนี่ยน่าจะเป็น the best นะครับเพราะว่ามัน skill มันเล่นกับมันได้หมดเลยอะครับประมาณนั้นนะครับแล้วก็สำหรับผม ส่วนลมลมผมว่าเล่นยากแสงแสงแอบแสงก็ดีอยู่นะครับ แต่ว่าแบบมันไม่ค่อยแบบเวอร์ขนาดนั้น แต่ว่าต้องรอดู damage ว่า skill สามของน้องเนี่ย มันสแปมแรงแค่ไหนนะครับผมส่วนธาตุมืดเนี่ยผมให้อันดับสองนะ <laughs> อันดับธาตุมืดเนี่ยผมให้อันดับสองเลยเพราะว่า skill ด้วยความที่ skill หนึ่งอ่ะเออ skill ที่สามของมันเนี่ยเกราะแตกได้แล้วก็ damage แรงขึ้นแบบร้อยเปอร์เซ็นต์นะทุกคนมันแรงมากนะ แล้วก็รู้สึกว่ามัน combo คอมจอยกับตัวของ skill ได้ดีนะครับผมอ่ะแล้วก็ผมให้ตัวของ เอ่อไฟลมแล้วก็แสงเนี่ยอยู่ใน tier ใกล้ๆกันแล้วกันนะ เพราะว่ายังไม่ได้เห็นการใช้งานแบบเต็มสูบขนาดนั้น ส่วนเรื่อง rune เนี่ยส่วนมากเนี่ยก็เน้นไปทางแบบพวก extra turn หรือเป็น phase ของ damage ก็ได้นั่นเองครับ อันนี้คือ phase ของโนบราละนั่นเองนะครับ ใครที่ชื่นชอบคอนเทนต์แบบนี้ ฝากกดไลค์กด Subscribe wankung ด้วยนะฮะ ไปแล้ว บ๊ายบายนะฮะ